สวัสดีค่ะ วันนี้จมูกสวยๆนะคะ ครบ 7 วันแล้วนะคะ วันนี้เรามาตัดไหมหลังหูกันเนาะ เพราะว่าน้องลองกระดูกอ่อนหลังหูด้วยนะคะ แผลนิดเดียวเอง แค่นี้เองนะคะ อันนี้ให้ดูนิดหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ คนไหนที่กลัวว่าเสริมจมูกแล้วลองไปนะคะ ก็ดูอ่อนหลังหู ว่าจะเป็นแผลใหญ่หรือเป็นแผลเป็นนะคะ เป็นแผลแค่นี้เองให้ดูนิดเดียว เห็นไหมคะ แล้วก็จะได้จมูกสวยๆ ปลายเชิดๆนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลย อันนี้วันนี้ตัดไหมแล้ว นิดเดียวพี่ให้ดู โอเค แล้วก็ถอดเฝือกแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวหน้าตรงให้หน่อย อาจจะมีรอยช้ำบ้าง สวยมาก <laughs> หน้าดูคมขึ้น เดี๋ยวดูเทียบกับหน้าเดิมหน่อยนะ อันนี้จะเป็นหน้าเดิมที่เรายังไม่เสริมจมูกนะคะ เห็นไหม ดูไม่มีมิติ สวยแต่ยังไม่มีจมูก ยังไม่มีมิติเนาะลูกเนาะ นี่ อันนี้พี่ให้ดูครบ 7 วันนะคะ อาจจะมียังรอยเขียวช้ำบ้างด้านข้างดูสิ พุ่งสวยมาก ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ <laughs> เดี๋ยวอีก 14 วันเรามาตัดไหมในจมูกกัน อันนี้ยังไม่ตัดไหมครบนะ นี่แค่ตัดไหมหลังหูแค่ 7 วันนะคะ คนไหนที่สนใจนะคะ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ไม่ต้องลังเลเลย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ สามารถ inbox เพื่อจองคิวรับบริการเสริมจมูกพรีเมียมนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 9,990 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรีบๆเลยนะคะ
ด้านข้าง
ด้านข้างเดี๋ยวให้ดูด้านข้างด้วย ด้านข้าง อันนี้จะเป็นด้านข้างที่ยังไม่เสริม โอเคค่ะ นะคะ มีสันนิดนึง แต่ปลายยังไม่พุ่งเชิดสวยเนาะคะเทียบให้ดู อันนี้คือที่หลัง 7 วันแล้วนะคะ ปลายพุ่งเชิดสันขึ้นสวยเลย หน้าก็ดูเป็นสาวขึ้นนะคะ โอเคค่ะ คนไหนที่สนใจนะคะ รีบๆ inbox เข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ